ห้องน้ำสำเร็จรูปไฟเบอร์กลาสวันนี้นำเสนอห้องน้ำสีครีมครับรุ่นบำบัดน้ำเสียรุ่นที่หนึ่งลายสิงโตลายช้างทั้งตัวเลยประตูก็ทำเป็นลายสิงโตลายช้างเหมือนกันหลังคาเหลี่ยมเพชรป้องกันน้ำขังนะครับสะดวกสบายอุปกรณ์ภายในครบครันทันสมัยสุขภัณฑ์ได้มาตรฐานน่าใช้ครับผมหลายท่านอาจจะงงว่าระบบบำบัดน้ำเสียนั้นเป็นแบบก็คือใต้ฐานห้องน้ำเป็นถังแซดหกร้อยลิตรใช้คู่กับจุลินทรีย์ย่อยสลายและดับกลิ่นเป็นระบบน้ำล้นถังส้วมจะไม่เต็มปล่อยของเสียที่บำบัดแล้วลงร่องน้ำเสียธรรมดาได้เลยรุ่นที่สองนี้เป็นรุ่นลายเรียบสปอร์ตโค้งมนไร้น็อตประกอบแบบรถยนต์เหมือนกันลายเรียบแบบตัว เอส หลังคาเหลี่ยมเพชรเหมือนกันป้องกันน้ำขังนะครับอายุอายุการใช้งานอุปกรณ์ภายในก็ครบครันทันสมัยเหมือนกันครับอ่างล้างหน้ากระจกพัดลมดูดอากาศพัดลมทำความเย็นชักโครกรุ่นกันกระแทกสะดวกสบายจริงๆครับไม่ต้องสร้างเองให้เสียเวลาติดตั้งง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกเหมาะกับหน้างานที่ไม่สามารถขุดหลุมส้วมได้หรือไม่อยากขุดหลุมส้วมสะดวกสบายครับเอาไปตั้งบนพื้นปูนต่อน้ำดีเข้าต่อน้ำเสียออกต่อไฟใช้ได้เลยมีรุ่นบำบัดที่สามด้วยครับขนาดเล็กลงมานิดนึงครับก็เรียบมันทั้งด้านนอกและด้านในเป็นไฟเบอร์กลาสสองชั้นครับแล้วยังมีบำบัดน้ำเสียรุ่นห้องคู่นะครับคือจะทำเป็นห้องอาบน้ำห้องนึงห้องสุขาห้องนึงก็ได้ครับจะทำเป็นแยกโซนเปียกแห้งประตูเดียวก็ได้สะดวกสบายจริงๆมาดูสินค้าได้ที่ถนนอุทยานซอยสิบเอ็ดเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สี่ สอง สิงห์ครับ